สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการทีวีภูมิภาค ThaiPBS และทุกวันพุธบ่ายโมงครึ่งพบกับทีวีจออีสานช่วงเวลาที่ผมพงษ์วุฒิชัยชุสนโยธินจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสไปเรียนรู้ไปทำความเข้าใจและร่วมภาคภูมิใจในคุณค่าหลากหลายบนแผ่นดินอีสานร่วมกันครับ ท่านผู้ชมครับปัจจุบันนี้ปัญหาเรื่องโลกร้อนใกล้ตัวพวกเราเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับจะสังเกตว่าอุณหภูมิเฉลี่ยรอบๆตัวเราสูงมากขึ้นนะครับว่ากันว่าสาเหตุสำคัญสาเหตุหนึ่งเกิดจากการตัดไม้ทำลายป่า หากเราย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ ประเทศชาติของเรามีพื้นที่ป่าอยู่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด ผ่านมา ห้าสิบ ปีถึงปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราเหลือพื้นที่ป่าอยู่เพียงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับ และในช่วงเรื่องเล่าสู่ฟังวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับความพยายามความตั้งใจในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในการรักษาป่าบนแผ่นดินอีสานครับ
บริเวณพื้นที่ป่าตำบลถ้ำงัวแดงวังชมพู่นางแดดในอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่รัฐได้ร่วมกันบวชป่าเพราะถือนายทุนบุกรุกพื้นที่ป่าหลายขึ้นในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา
ข้าพเจ้า จะไม่ทำลายป่าไม้ ต้นน้ำลำธาร ทรัพยากรธรรมชาติ จะร่วมกันพิทักษ์ป่า และต่อต้าน ขบวนการลักลอบตัดไม้
ที่มีโครงการบวชป่านี่พี่น้องเขาเห็นว่า พวกเขาเนี่ยเกิดมาอยู่อยู่กับนี่ มาเห็นป่าถูกทำลายไปหลายๆนี่ พวกเขารู้สึกเสียใจครับกลางเว้นเนี่ยเขาไปเห็นยังเป็นป่าอยู่ พอ เศร้ามา เขาไปเบิ่งหายไปแล้วเป็นร้อยๆไร่ รถไถที่ละสิบคันยี่สิบคันเนี่ยลุมที่เดียว บางทีสองชั่วโมงนี่ พอดไปเป็นยี่สิบสามสิบไร่แล้วครับถ้าชาวบ้านต่อยกันปกปักรักษานี่คน ที่มาจากทางไกลมาทำลายบ่ได้หรอก
ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าในปัจจุบันยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องมูลนิธิประเทศสีเขียวจึงตั้งขึ้นมาเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนในประเทศร่วมปลูกต้นไม้ยืนต้นจำนวนเก้าร้อยแปดสิบสี่ล้านต้นเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวจำนวนสิบล้านไร่ภายในระยะเวลาเจ็ดปี โครงการได้เริ่มที่จังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดนำร่องโดยมีการทำข้อตกลงระหว่างหน่วยงานราชการกับองค์กรเอกชนประชาสังคมต่างๆในจังหวัด
ประเทศสีเขียวได้คุยกับทางผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านก็จะประสานงานทางมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศและก็โรงเรียนต่างๆเข้ามาให้การสนับสนุนและก็ให้ความร่วมมือกับโครงการนี้โดยใช้นักเรียนนิสิตนักศึกษามาร่วมกันปลูกต้นไม้
ก็จะ ไปชวนเพื่อนๆที่บ้านปลูกต้นไม้ค่ะ ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างด้วยค่ะ เช่น ก็ต้นไม้ก็ให้ร่มเงา ถ้าเป็นพืชกินได้ก็สามารถนำไปทำอาหารได้ค่ะ
มูลนิธิประเทศสีเขียวเนี่ยครับเขาก็มีนโยบายที่จะสร้างพื้นที่ของประเทศไทยพื้นที่สีเขียวเนี่ยนะครับ ก็เชิญชวนองค์กรทุกภาคส่วนทั้งภาคราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมาร่วมโครงการนะครับ สร้างประเทศสีเขียวทางอำเภอบ้านฝางเราเนี่ยเราเห็นว่าเทศบาลตำบลป่ามะนาวของเราเนี่ยเป็นตำบลต้นแบบในการปลูกป่านะครับท่านเห็นว่าในพื้นที่ตำบลป่ามะนาวเนี่ยมีป่าชุมชนเนี่ยมากมายหลายป่าและพี่น้องก็รณรงค์ปลูกป่ามาอย่างต่อเนื่องนะครับและโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ เราได้หลอมดวงใจกันนะครับรวมดวงใจกันเพื่อเทิดพระเกียรติเฉลิมพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ นะครับเจ็ดรอบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงพระชนมพรรษาแปดสิบสี่พรรษานะครับก็เป็นโครงการหนึ่งของพี่น้องชาวอำเภอบ้านฝางนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวตำบลป่ามะนาวและใกล้เคียงมา ทำโครงการร่วมกันครับ
พ่อผองเกตพิบูลปราชญ์ชาวบ้านตำบลโคกสง่าอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่น อดีตข้าราชการบำนาญที่ดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ได้เปลี่ยนไรนาสี่สิบสองไร่ให้กลายมาเป็นพื้นที่ป่าสวนไรนาที่อุดมสมบูรณ์ การปลูกป่าสามอย่างให้ได้ประโยชน์สี่อย่างก็เป็นอีกโครงการที่พ่อผองได้ลงมือเฮ็ดมาโดนแล้ว
มันจะมารอเลย การปลูกพืชสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่าง ปลูกพืช พืชมันกินก็ได้ เป็นอาหาร แล้วก็ เออ เป็นบ้านอยู่ หนึ่งอาหารสองสมุนไพรสามสร้างบ้าน ที่นี่อย่างที่สี่ก็คือได้อากาศดี ร่มรื่น เนี่ย
แล้วก็เป็นน้ำมันได้ด้วยฮะ
น้ำมันได้แล้วเขาจะเจาะ เขาจะเจาะเอาตรงเนี้ย เอา พี วี ซี เอาสว่านมาเจาะ แล้วเขาก็เอา พี วี ซี เข้าไป น้ำมันก็ไหลออกมาวันละลิตร ไม่ ปลูกแล้วก็แล้วไป
ครับ
เขาจะช่วยตัวเขาในหลวงบอกว่าพญาไม้พ่อไม่มีไม้อะไรที่จะโต เหมือนยางนา นี่แหละ ยอดขี้เหล็ก ไม่อยากให้มันสูง ถ้ามันสูงมันเอายอดมันไม่ได้เขาจะเอานี่ไปปรุงเป็นอาหาร ปลูกหลายๆอย่าง ก็กินหลายๆอย่างในนั้น เหลือกินก็ขาย เหลือขายก็แจกพี่น้อง เอื้อความ มีความเอื้ออาทร และออกกำลังกายด้วย เนี่ยได้ทั้งออกกำลังกายเป็นปฐมพยาบาลตัวเองอันเนี้ย หรือว่ากินก็ได้เนี่ย กินเวลากินกับ ไอ้พวก ลาบพวกอะไรก็แล้วแต่ เขาจะเอาไปใส่ แล้วก็ยิ่งกว่านั้นแมลงจะไม่มาใกล้เลย มันมีกลิ่น เป็นสมุนไพรไล่แมลงได้นางนี่ครับ เวลาจะกินหน่อไม้ก็ต้องเอาย่านางนี่ หรือกินน้ำมันก็ได้ ตอนเช้า เอาใบมันไปตำ
ปัจจุบันสวนเกษตรจันท่าที่พ่อผองปลูกสร้างมาหลายปีได้เป็นแหล่งเรียนรู้ฝึกอบรมเกษตรกร กับผู้ที่สนใจและยังเป็นศูนย์เรียนรู้ปราชญ์ชาวบ้าน เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าการดำเนินตามแนวทางพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสามารถเป็นทางออกให้กับเกษตรกรได้อีหลีและการปลูกป่าสามอย่างให้ได้ประโยชน์สี่อย่าง สิเฮ็ดให้พื้นที่สีเขียวของประเทศเพิ่มขึ้นได้และสิเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ที่สิตามมาอีกมากมาย
ท่านผู้ชมครับสิ่งที่พ่อผองได้ลงมือทำและทำมาอย่างต่อเนื่องก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับที่สอนให้พวกเรารู้ว่าทุกๆคนทุกๆครอบครัวก็สามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้ได้ครับ และที่สำคัญครับพ่อผองก็ยังได้ที่อยู่ที่กินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวอย่างพอเพียงและมีความสุขครับ และในช่วงลูกอีสานวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวชีวิตของพี่แจ็คหนุ่มอีสานที่จบการศึกษาด้านวิศวกรรมการเกษตรที่เปลี่ยนชีวิตมาทำงานด้านเกษตรกรรมโดยอาศัยความรู้และความรักในงานแขนงนี้ตอนที่เริ่มต้นพี่แจ็คก็ไม่ได้ต่างจากเกษตรกรท่านอื่นๆเลยนะครับผ่านมาถึงวันนี้ครับกิจการของพี่แจ็คพัฒนาและมีความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นไปติดตามเรื่องราวของพี่แจ็คที่บ้านศิลาจังหวัดขอนแก่นครับ
ร้านต้นไม้ร้านนี้ลูกค้าเขามาแวะเวียนอยู่บ่ได้ขาดสาย เป็นเพราะอีหยังถึงเฮ็ดให้ลูกค้าบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลมีความเชื่อถือ บางรายบ่ว่าเทื่อใดก็กลับมาซื้ออยู่หม่องเก่าทั้งๆที่มันกลับบ่แม่นย่านการค้าซ้ำ
ก็มาตอนนี้ก็นี่ครั้งที่สองที่สามมาทีก็พันสองห้าร้อยต้นพันต้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการเพาะเนี่ยมันต้องใช้เวลาใช่ไหมล่ะ
พ่อผมได้เข้ามาคักๆแล้ว กลับพ่อว่าบ่แม่นเพียงกาไม้ที่มีคุณภาพที่ลูกค้านำไปปลูกและได้จำนวนและความสมบูรณ์ตามที่ต้องการเท่านั้น แต่คนเพาะต้นไม้แห้งน่าสนใจกว่าครับ อ้ายแจ็คเล่าเป็นหนุ่มวิศวะเกษตรจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ผ่านงานวางระบบให้กับบริษัทผลิตอาหารยักษ์ใหญ่มาหลายหม่องแต่เพิ่นเลือกมาเป็นเกษตรกรมืออาชีพ โดยเริ่มต้นตั้งแต่การปลูกดาวเรืองโดยสองมือเป่าๆตักน้ำหดคือเกษตรกรทั่วไป หลังจากนั้นก็สิเริ่มสะสมกล้าไม้ด้วยความมักส่วนตัวจนมาเป็นลานต้นไม้ที่ค่อนข้างสิมีระบบโดยที่เจ้าของกับบ่ได้คาดไว้
ก่อนจะมาเป็นอย่างนี้ได้เนาะ มันก็คือใช้เวลาพอสมควรแหละคือหนึ่งละเราก็ศึกษา ต้นไม้แต่ละตัวที่เราชอบก่อน นะครับ เราชอบต้นไม้ไหนก็ เริ่มจากถามผู้รู้คือร้านที่เราซื้อมานั่นแหละอันดับแรก อ่าเสร็จแล้วมาเลี้ยง
ปลูกยังไง
แล้วก็อ่า
ชอบอะไร
ปลูกยังไงดูแลยังไง ขยายพันธุ์ยังไง นะครับ แล้วก็อ่าก็ต้องดูเรื่องด้วยว่าไอ้ตลาดการตลาดของต้นไม้ต้นไม้แต่ละอย่างมันเป็นยังไง
ย่างว่างๆ แต่ผ้า ลูกทั้งแม่ล่ะ ไป ยังล่ะสวนสวนมะนาวล่มเนาะ มันเป็นพวก เออเขาเพาะเพาะต้นไม้เพาะปลูกเพาะยัง พาไปเที่ยวไปเบิ่ง เรื่องมันสาเหตุนึงรู้จักดอก
คนก็รู้จักไปเรื่อยๆรู้จักหลายทั่วถึงไปเรื่อยบัดนี้บอกต่อๆกันนะนะ อืม คุณแล้วอุดรหนองคายรู้จักเมื่อทางพี่กับคุณนะทางไอ้ ยังค่ะ ทางโกสมทางไอ้สารคาม ทางพี่กับมันไทยเมืองพ้น อืมสิมาเอาพี่
ตื่นเช้าขึ้นมาภารกิจของไอ้แจ็คก็คือมาหดน้ำที่โรงเรือนกาอ่อน จากนั้นก็สิไปโรงเรือนเพาะเลี้ยงดอกนางัว เพื่อดูแลใบบ่ให้มีโรคถ้าใบใดอ่อนแอก็สิต้องเอาไปทิ้งไกลๆหรือบ่ก็เอาไปเผาครับเพราะอาจเป็นสาเหตุเฮ็ดให้เกิดโรคระบาดของต้นไม้ได้
พอเริ่มบานเนี่ยมันจะมีปัญหาเฟียไฟตัวดำแดงๆน้อยๆ ต้องคอยซองเบิ้งมีจุดแดงๆขึ้นเขาก็ต้องรีบป้องกันเพราะว่าเวลาระบาดเนี่ยมันระบาดพึบเดียว มันก็เสียหายเป็นแปลงเลย
บ่ซ้ำนั่นครับมีการเพาะกล้าไม้ป่าจำหน่ายนำแต่ถ้าหน่วยงานใดต้องการส่งเสริมการปลูกป่าก็สามารถเฮ็ดเป็นหนังสือมาขอได้ครับ มีอีกครับ บัดยามเกี่ยวข้าวแล้วที่หน้ามองนี้ก็สิเป็นลานโล่งๆอ้ายแจกเราก็ใส่สำหรับปลูกดอกไม้ขายครับเรียกได้ว่าใส่ทรัพยากรคุ้มค่าหลายหลาย จากลูกค้าที่แม่มีอยู่ มื้อนี้เพิ่มขึ้นและหูจักในวงกว้างขึ้นกว่าเก่าหลายเติบ ตอนนี้ผมหูแล้วว่า วิธีการเฮ็ดงานเป็นขั้นตอนของอ้ายแจ็คและความเอาใจใส่กาไม้ทุกต้น มันเฮ็ดให้ผลผลิตของเรามีคุณภาพจนผู้อื่นยอมรับยอมเสียเวลามาจากที่ไกลๆที่สำคัญ การเลือกตัดสินใจของเราเป็นก้าวการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเทียเดียวเลยครับ
ถ้าคิดจะทำลงมือทำเลย แค่นั้นนะครับ ถ้ามัวแต่รอหรือว่ามัวแต่ ติดปัญหาอย่างอื่นคือเรื่องกินอยู่เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องนี้เรื่องจริง มันก็ไม่ได้ทำสักทีถ้าถ้าคิดจะทำอะไรแล้วทำทำให้จริงๆจังๆมันก็จะไปไปได้เรื่อยๆ ครับเพราะว่าถ้าเราเรารักที่จะทำแล้วลงลงมือทำมันก็จะทำได้ดีเนาะ อ่าแล้วก็สำคัญคือ ต้องซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองเพราะว่าเราทำงานตัวเองแล้วเราต้องรับผิดชอบสูงมาก เนาะซื่อสัตย์ต่อลูกค้า นะครับ ทำทำให้ดี
ท่านผู้ชมครับนอกจากพี่แจ็คจะกล้าคิดนอกกรอบนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของพี่แจ็คก็คือพี่แจ็คกล้าที่จะลงมือทำและทำอย่างเต็มที่ครับกล้าที่จะเรียนรู้จากสิ่งที่ตัวเองทำและพี่แจ็คก็ทำอย่างมีความสุขครับ แต่ในช่วงออนซอนอีสานวันนี้จะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ไปทำความรู้จักไปสัมผัสกับศิลปะการแสดงพื้นบ้านของพี่น้องในแถบอีสานใต้ในแถบจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษกับการแสดงที่มีชื่อว่าเจเรียงเบิร์นไปดูฝีไม้ลายมือของเจเรียงสายรุ้งภูมิสุขครับ
จากเวทีศิลปินมรดกอีสานพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แม่สายรุ้งภูมิสุขหรือจะเรียงสายรุ้งได้รับรางวัลวัฒนธรรมสัมพันธ์สาขาศิลปกรรมจะเรียงเบิร์นซึ่งเป็นศิลปะการแสดงทางอีสานใต้การร้องของจะเรียงจะคล้ายๆกับหมอลำกรเอกลักษณ์ของจะเรียงเบิร์นคือการถ่ายทอดเป็นภาษาเขมรและมีการเรียงร้อยถ้อยคำในการเล่าเรื่องนักจะเรียงจะมีทั้งคนที่ร้องกลอนแต่งและคนที่เล่าเรื่องราวแบบร่นกลอนสดค่ะที่สำคัญทั้งความจำและไหวพริบจะต้องดีมากๆค่ะเพราะการแสดงบนเวทีจริงๆแต่ละครั้งจะกินเวลานับสิบชั่วโมง
สเน่ง มาเรียมได้โกนเตียงดับมา สมชินเรียบอ้อยซับมัดแมวเนียดสำดาน ขอเดลตรงสดับรับโนจำประมาณประมาณนังปราเนยในกวนบานพญอสันเลงอ้อยไม่เอาเรลขนี เออ นอ เดลสู้ข้างอาสาง บ้านลือสำเลงจำเรียงใส่รุงไสเนียงปนาปนา ตรงสดับไสเนียงา อาสามือจุนเอาเมเนียงมนองเออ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  เออ เออ มันถ้าใจรักก็ไม่ใช่ นะมันมันมันเป็นความบีบบังคับ บังคับตัวเองเพราะความยากจน ค่ะ อ่าสมัยก่อนเรียนก็เรียนดีสอบได้ที่หนึ่งที่สองในโรงเรียน
ครับ
แต่พ่อแม่ยากจนติดหนี้เขาเยอะ สมัยก่อนเนาะว่าจะได้ไปเรียนที่ตัวอำเภอกับเขา
อืม
อ่า พอบอกว่าเราไม่มีเงิน
อืม
ส่งเสียกับเขาหรอก
ครับ อืม
เห็นความลำบากยากจนก็เลยขอพ่อ ออกจากโรงเรียนแล้วน่ะหนูจะเข้ากรุงเทพได้ไหมเออแล้วพ่อบอกว่าไม่ได้ เป็นลูกผู้หญิงไปกรุงเทพมันไม่ดีอ่า
เดี๋ยวไปเป็น
โอ้ทำยังไงความยากจน
มองโดนมองในแง่ลบอีก
อ่าอ่าพี่สาวก็ถามว่า อ่าเรียนหัดเรียนเจรียงไหม
อืม
ว่า ดีเหรอว่างี้จะจะดีเหรอ
อืม
เออถ้าเรียนเจรียงไป
เราก็ยังไม่แน่ใจตัวเองด้วยซ้ำไป
นะไม่แน่ใจตัวเอง
อืม
เรียนดีเหรอก็ร้องไม่เป็นเรียนก็ได้ ก็ดีนี่ดูสิเขามีเงินมีทองมีอะไรใช้
ในในยุคนั้นนี่คนที่เป็นเจเรียงเบิร์นนี่
จ่าย เยอะ
เยอะแล้วมันร่ำรวยมันได้รับความนิยมมันหรูหราขนาดไหนแม่ยุคนั้น
อืม ก็ก็ก็ไม่รวยหรอกแต่ว่าหาเงินได้
อืมไม่ต้องทำนาบ้างกันนะอืม
<laughs> ก็ทำแต่ว่ามันมันก็ยังดี ก็เลยว่าเรียนก็เรียนว่างี้ตกลง
น้ำตาไหลเลย
เนี่ยน้ำตาไหลเลยขนาดแกร้องงานศพตั้งแต่ปู่มาถึงย่านี่ยังร้อง
งานงานศพ งานศพย่า อืม
เวลาร้องมาแล้วซึ้ง
ผู้ชายอย่างเราฟังแล้วเป็นไงครับพ่อ
ร้องไห้เลย
ก็ร้องไห้เหมือนกันเพราะว่า
ใช่ เที่ยงคืนก็จะร้อง
มันมัน นั้น
ซึ้งมากเลย
มันลึกซึ้งถึงข้างในที่ว่าเออใช่เขาร้องมาอย่างนี้ก็เออใช่
โดนใจครับ
โดนใจเราอะไรเงี้ยฟังไปแล้วโดนใจมาก ต้องร้องอ่ะถ้าใครฟังแล้วก็อย่างถ้าถ้าพี่ฟังภาษาเขมรออกนะโอเคเลยพี่จะต้องร้องตามจริงๆเลย
น้ำตาไหลเลยเลย
การแสดงของแม่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในเขตอีสานใต้แม่มีโอกาสนำการแสดงจเรียงเปริญไปแสดงเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาที่กรุงพนมเปญด้วยซึ่งได้รับความสนใจจากประเทศเพื่อนบ้านเป็นอย่างดีค่ะ
ไทยกับกัมพูชามีความระสับระส่ายกันใช่ไหม
ครับ
มีปัญหากันนิดหน่อยก็เลย ว่า เราทำยังไงจะให้กระชับ ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นดีขึ้น บ้านพี่เมืองน้องเรายังไงทำยังไงดีถึงจะ เป็นไปได้ให้ถูกกันเหมือนก่อน
ครับ
ก็เลยทาง สโมสรภาพกล่าวเล่าเรื่องเมืองสุรินทร์
อืม
ก็เสนอว่าพี่ ไปกัมพูชาไหมกล้าไปไหม
อืม
ไปให้แต่ได้ไป
เออ
ก็ดีเขาต้อนรับดีคนเยอะจริงๆเลย
ภูมิใจขนาดไหนแม่
ประทับใจประทับใจภูมิใจมองไป แน่นแน่นอัดเหมือนกับดูคอนเสิร์ตบ้านเราอ่ะ
ในขณะที่เพิ่งทะเลาะกันมา
อ่าค่ะค่ะจ้ะ
สองประเทศเป็นข่าวผ่านสื่อไปเยอะแยะเลย
แม่ภูมิใจ
เรานี่แหละ ข้ามฝั่งไปไปสร้างรอยยิ้มสร้างมิตรภาพได้
จ้า จ้า จ้า
ทุกวันนี้นักจเรียงเบอร์เหลืออยู่น้อยมากน้องแรมจะเรียงสาวน้อยหลานแท้ๆของแม่สายรุ้งตัดสินใจออกจากโรงเรียนแล้วเรียนกศนแทนเพื่อที่จะมาฝึกเป็นนักจเรียงสืบทอดศิลปะนี้จากแม่ครูค่ะ
ลือรึงมอกล่าวลือรึงมอทาลือรึงมอกล่าวลือรึงมอทา สมัยปีเดิมมันเตือนพัฒนาสมัยปีเดิมมันเตือน พัฒนามันเตือนเมียนไฟฟ้ามันเตือนเมียนลาดยางเมียนอาจเมียนสตางที่มโหมมันบ้านสี เคลียนโหบอาเวยโจดบโจปรีโกนกระเมงตุ้ยทมมันสเกลนุ่ม
ก็คิดเหมือนกันครับว่าวัยรุ่นส่วนมากเขาก็จะฮิตเพลงสตริงเพลงต่างประเทศ แต่หนูว่าสืบสานวัฒนธรรมดีกว่า <laughs> เพราะว่าคุณยายเองก็เป็นครู เป็นครูเจียงก็ต้องสืบสานเอาไว้เพราะว่าไม่มีรุ่นหลานไหนสืบสานอีกแล้ว
ความยากของการสืบทอดศิลปะจเรียงเบิร์นก็คือการสร้างนักจเรียงที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของคนฟังซึ่งยังต้องใช้เวลาแต่แม่สายรุ้งก็ยังมีความหวังกับหลานๆและเยาวชนรุ่นหลานคนอื่นๆที่ตั้งใจมาฝึกจเรียงกับแม่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับถึงแม้จะเรียงเบิร์นจะได้รับความนิยมเฉพาะถิ่น แต่จะเรียงเบิร์นก็เป็นศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของพี่น้องในแถบอีสานใต้นะครับผมเชื่อว่าการที่เราได้รู้จักได้สัมผัสในวันนี้ครับจะเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งครับที่ช่วยสืบสานให้เจเรียงเบิร์นอยู่คู่แผ่นดินอีสานใต้ต่อไป และในช่วงสุดท้ายของรายการเป็นรายงานข่าวของนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นเรื่องราวของโฉนดแม่น้ำชุมชนพี่น้องที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ร่วมมือร่วมใจกันปกป้องดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของลำน้ำมูลร่วมกันครับ
กิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาจำนวนกว่า สามแสน โตลงสู่แม่น้ำมูลของชาวบ้านบึงไม้ตำบลแก่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เครือข่ายอนุรักษ์ลุ่มน้ำมูลตอนกลางพยายามจัดทำขึ้นเพื่อที่จะร่วมกลุ่มซอยการดูแลและบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นด้วยตนเองหลังจากที่ระบบนิเวศป่าท่าแม่น้ำมูลเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วส่งผลกระทบต่อชุมชน
มันเป็นการเกี่ยวลอยกันในเรื่องของเฮ็ดจังได ในฐานะที่เฮาเป็นคนดำรงชีพอยู่สองฝากฝั่งแม่น้ำมูลเนี่ย สิมีสิทธิ์ในการจัดการทรัพยากรร่วมกัน ถ้าตำบลนี้ จัดการแต่ว่าตำบลอื่นยังล่างผานอยู่เนี่ยเขามองว่ามันมันมันสิบ่เกิดความสมดุลมาคิดร่วมกันว่าเฮาต้องจัดการในระบบของการจัดการน้ำ น้ำมูลที่มันถูกเปลี่ยนแปลงจากทั้งคนข้างนอกทั้งนโยบายของรัฐของอย่างพวกนี้
โฉนดแม่น้ำคืออีกกิจกรรมที่คนในชุมชนร่วมกันจัดทำขึ้นโดยกำหนดขอบเขตเพื่อร่วมกันดูแลรับผิดชอบออกเป็นพื้นที่แต่ละตำบลด้วยการจัดทำวังป่าเพื่อเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ป่าและการจัดทำหลักสูตรการเรียนรู้ระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมภายในท้องถิ่นให้กับเด็กและเยาวชนได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันซึ่งได้มีการประสานความร่วมมือกับสมาคมคนท่ามเพื่อเป็นภาคีร่วมอนุรักษ์ป่าท่ามแม่น้ำมูล
นั่นแล้วพี่น้องก็เลยเกี่ยวลอยกันว่านอกจาก เรื่องของ การกำหนดโรงครัวแล้วต้องกำหนดเป็นโฉนด นั่นที่นี่คือโฉนดแม่น้ำ ว่า ตำบลเนี่ยจากอาณาจักรนี่จากเขตนี่ถึงตรงนี้ กสิกำหนดว่านี่คือเขตรับผิดชอบของเจ้าของแล้วก็ประกาศว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่เครือข่ายเจ้าของรับผิดชอบแล้วก็ดูแลฟื้นฟูรักษาสิใส่ซื้อร่วมกันว่าเป็นสิมาร่วมกันเฮ็ดเป็นโฉนดแม่น้ำทั้งสาย
โฉนดแม่น้ำชุมชนเป็นการออกมาปกป้องทรัพยากรธรรมชาติของชุมชนการลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิในการจัดการการดูแลบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติโดยตนเองและพวกเฮาทุกคนก็คงอยากจะเห็นหลายฝ่ายในท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลทรัพย์สมบัติของท้องถิ่นอย่างจริงจังเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนท้องถิ่นอย่างแท้จริง สมยงศรีเมฆนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานจังหวัดสุรินทร์รายงาน
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นสมบัติของสาธารณะนะครับ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนครับ ที่ต้องช่วยกันดูแลรักษาให้สิ่งเหล่านี้อยู่คู่แผ่นดินไทยต่อไป แต่ทั้งหมดนี้คือทีวีจออีสาน ช่วงเวลาที่เราจะนำสาระที่มีประโยชน์มาฝากท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสามารถชมทีวีจออีสานย้อนหลังได้ทาง เฟซบุ๊ก ของทีวีจออีสานหากท่านผู้ชมมีข้อเสนอแนะ มีคำติ มีคำชม ส่งเข้ามาได้เลยครับ พวกเรายินดีรับฟังและพร้อมปรับปรุงรายการเพื่อท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ วันพุธหน้าบ่ายโมงครึ่งพบกับทีวีจออีสาน สวัสดีครับ
เสน่ห์ มาเรียมได้เตียงดับมา เคารพท่านที่มา ขอ คณะเดินทางที่ให้ให้ดิฉันร้องเจียงให้ฟัง ขอขอขอบคุณที่ให้กำลังใจ ศิลปะเจียงเบรนอีสานใต้คันยืงเออ